สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ พาเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสี
สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มาอยู่กันที่ฟ้าเจริญยางยนต์คลิปส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับ เฮ้ย <laughs> ชื่อใจ เอาใหม่ โอ้โหคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แหมจะส่งท้ายปีใหม่อย่างเดียวเลยเราเอ้เป็นเป็นมุก มันเป็นความฮาที่มากับตัวเรา นี่ นี่คือตัวตนผู้ชายอารมณ์ดีคนนี้ แอปเปิ้ลล้อซิ่ง โอ้โห วันนี้ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกำลังจะผ่านไปหลังเที่ยงคืนวันนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้ว วันนี้นะครับก่อนปิดนะครับร้านเรายังไม่ปิดนะครับร้านเราก็ยังทำการเหมือนเดิมในวันนี้นะครับร้านเราจะหยุดวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจะเปิดทำการอีกทีวันที่สิบ เลขสวยนะเลขสิบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อไปชาร์จพลังไปชาร์จแบตนะครับไปหา แรงบันดาลใจเอามาสู้ต่อปีหน้าเพื่อการพัฒนาต่อเนื่องที่ดีขึ้น แล้วติดตามผลงานฟ้าเจริญยางยนต์รับรองปีหน้ามีดีมีความฮาแน่นอน มีของที่ดีมานำเสนออีกเพียบโปรเจกต์เยอะโปรเจกต์ล้ำโปรเจกต์ของเรามีแน่นอนนะครับแต่วันนี้มาอยู่กันนี่นี่ก่อนณบัด now ณ real time ตอนนี้นะนี่โอ้โห Ford Next Gen Ranger กับล้อ วี เอฟ ศูนย์สามสอง นะครับแล้วก็มีคันหนึ่ง Fortuner Legender โอ้โหฮะสองคันนี้มาทางเดียวกันคือล้อ วี เอฟ ศูนย์สามสอง ทั้งคู่นะครับแต่ต่างอารมณ์ต่างลีลากันที่ล้อส่วน Ford เนี่ยจะเป็นล้อสีดำด้านนะครับส่วน Fortuner Legender จะเป็นสีดำเงาแต่จะเป็น part โมเดียวกันคือ vagewheel วี เอฟ ศูนย์สามสอง โอ้โหโคตรหล่อทั้งคู่นะคันนี้มาดูก่อนนะครับ Ford Next Gen นะฮะชอบแนวสเต็ปโจทย์ที่บอกว่าขอยางไม่ดังขอยางดอกเรียบแต่แฝงด้วยความหล่อมีสไตล์จะจัดอะไรได้นอกจาก Toyota โอ้โหเป็น Pocket Sport เอส ที สาม นะครับจัดเป็นแนว standard สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับเพิ่มสมรรถนะหน้าแบนกว้างรีดน้ำดีรีดน้ำบานรีดน้ำกระจายต้อง Toyo เอส ที สาม เท่านั้นนี่ฮะกับล้อ วี เอฟ ศูนย์สามสอง สีดำด้านเดี๋ยวมาดูตอนจบนะครับว่าคันนี้ลงแล้วจะหล่อประมาณไหน เดี๋ยวรอชมสักครู่เดียวว่าคันนี้อ่ะเดี๋ยวอีกคันหนึ่งเราพาไปดูทีเด็ดนะครับ นี่ Fortuner Legender โอ้โห สีขาวคันนี้ จัดชุดเต็มชุดเต็มสเต็ป ล้อยางโช้ค โอ้โห เพิ่มความพรีเมียม พี่ก็บอกโจทย์มาชอบแนวลุย จะเป็นอะไรไปได้นอกจาก Toyota อาร์ ที นี่ โอ้โห ล้อ วี เอฟ ศูนย์สามสอง สีดำโคตรเงา สีเงาโคตรดำ โอ้โห เขาบอกว่าสีดำนี้เป็นสีดำพิเศษ คือสีดำ V-Black มองออกแดดตัวนี้จะเป็นสีเกล็ดนะครับ มีรูไซส์มี เป็นแบบเป็นเม็ด หล่อๆ เฟี้ยวๆ อยู่ในตัวของมันเองนะครับ จะดูเรียบหรูก็ได้ ดูแนวดุดัน ดุดันไม่เกรงใจใคร นี่ไม่ใช่ Raptor แต่เป็น Fortuner คันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่งครับ ลูกค้าใส่นี่ ยางอันนี้นี่ลืมบอกยางแนวลุยนะตัวนี้ Toyota Open Country อาร์ ที โอ้ขายจนคล่อง ขายจนพูดไม่มีสะดุด รุ่นนี้รุ่นดิจิตอลไม่ต้องใช้แผ่นซีดี ไม่มีตกแผ่นนี่นะฮะ นี่ โอ้โห นี่ฮะ โช้คหลังใช้เป็น อ่า piggyback นะครับ จากค่าย Profender ปรับ แปด นะครับ เป็น sub tank นี่เป็น monotube สองจุดศูนย์ piggyback อ่านี่ครับกระบอก ตัวนี้เป็นยอดฮิตมากนะครับ สี่สิบหกมิลลิเมตรนะฮะ กับสามารถ option ที่สามารถปรับได้ แปด ระดับตรงนี้ นี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นุ่ม ยิ่งเยอะยิ่งแข็ง ยิ่งน้อยยิ่งนุ่มเนี่ยปรับได้ตามความต้องการของเรานะครับ สปริงเป็น progressive นะครับ ตอนนี้ผมทำทรงนิดนึงนะคือโหลดลงมา หนึ่งจุดห้า นิ้วฮะ เพิ่มความเขาเรียกว่าวัยรุ่นมีทรงแน่อย่างหล่อ ล้อยางมีทรงด้วยหล่อเลย เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ โหยมาเฝ้า โอ้โหเบาๆก็ได้พี่ เดี๋ยวไม่พ้นปีนะจ๊ะอ่านี่ ตัวนี้ทีเด็ดเลย นี่แปลงครับแปลง แปลงเบรกภายใน สิบห้า นาทีนะฮะ หล่อๆเลยสีแดง อันนี้เป็น request ลูกค้า request มาจัดให้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่อะไรครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่จองไว้แล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบ เบรก Brembo นะฮะ หน้า หก pot หลัง สี่ pot ลูกค้ามัดจำไปแล้ว หนึ่งชุด นี่เดี๋ยวมาต่อวันนี้ขอแดงๆมาก่อน แฟนชอบต้องจัดต้องจัดไปก่อนแบบนี้นะครับ ส่วนข้างหน้านะฮะ เป็น ชุด โช้ค Queen Series ปรับ สิบหก ระดับนี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง สิบหก แล้วกัน สิบหก แข็งสุด หนึ่ง นุ่มสุด ปรับเอาตามใจชอบ เซตเอาตามคนขับชอบเลยนะครับ รับรองว่านุ่มเนียนแน่นอนนะ ตัวนี้สไลด์ก็บอกโหลดได้ยกได้ในตัวเดียวกันนะครับ ไม่เสียค่าเคสปริง เพราะว่าสปริงอยู่ที่เดิมนะฮะ โหลดสูงได้ตัวนี้นี่นะฮะ อีกเช่นเคยฮะ นี่แปลงเรียบร้อยแล้ว เซตนี้จบหล่อๆ เป็นชุดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ฟ้าเจริญยางยนต์ อยากรู้ว่าเท่าไหร่ ทักมาได้ในเพจนะจ๊ะ แต่ปีนี้ไม่ทันแล้วต้องปีหน้าเท่านั้น นี่อยากได้ทักมาฟ้าเจริญยางยนต์ เดี๋ยวติดตั้งเรียบร้อยลงรถ เดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันนะครับ สักครู่เดียว
วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุข ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดก็อภัยให้กัน
ครับมาส่งงานแล้วครับผมกับ Fortuner Legender นะฮะ ใส่ล้อ วี เอฟ ศูนย์สามสอง ขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้ว Offset สิบห้า นะครับ กับล้อสีดำเงาหรือสีตัวใหม่เขาคือสี V Black นี่โดนแดดมันจะออกแนวฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะฮะ มากับยาง Toyota อาร์ ที Open Country นะฮะ เป็นยางแนว Cross Terrain แนวแบบแนวลุยทุกสภาพถนนนะครับ เรื่องเสียงนะครับไม่ต้องเป็นกังวล ผมบอกแล้วว่ารับได้นะครับ ไม่ได้ดังมาก แต่ก็ไม่ได้เงียบนะจ๊ะ มีเสียงบ้างตามสไตล์ ล้อยางที่เป็นแนวแบบลุยๆแบบนี้นะครับ กับ โทนนะฮะทำเป็นโทนคุมโทนรถขาวนะครับ หลังคาดำเงานะฮะลูกค้าเลยเลือกเป็นล้อดำเงาให้เข้าเป็นโทนตรีมเดียวกันนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับใช้เป็นโช้ค Profender Queen Series นะครับ หน้า เป็นตัว ปรับนะครับสไลด์กระบอกได้ปรับ สิบหก ระดับ ด้านหลังเป็น piggyback นะครับ สเปคโหลด หนึ่งจุดห้า นะครับ พร้อมจัดทรงโหลดหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจใครที่ใช้ Fortuner นะฮะ อยากได้สเต็ปแบบนี้ สเต็ปใช้งานชีวิตประจำวันได้อย่างดีแน่นอน เพิ่มสมรรถนะ เพิ่ม performance ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ขับนุ่มหนึบ ขับดีขึ้นล้อเบานะครับ มีความช่วยในเรื่องของความประหยัดระยะเบรกอัตราเร่งดีขึ้นแน่นอน เห็นผลแค่ออกตัวนะครับ นี่บอกเลยการันตีล้อดียางดีช่วงล่างดีถึงไหนถึงกัน อ้าวรอๆแบบนี้ชมรอบคันได้เลยนะครับ ใครสนใจก็มาได้ฟ้าเจริญยางยนต์ครับ ปีหน้าเต็มระบบแน่นอน วันนี้ส่งงานคันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเทสรถส่งงานลูกค้ากันครับผม
รื่นเริงเฉลิมศพใหม่ รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน กุศลราศีบรรเจิดเจิดชัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยที่น้อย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 ที่น้อย
ครับผมส่งงานอีกหนึ่งครั้งนะครับกับ Ford Next Gen Ranger ตัว Wildtrak สีส้มคันนี้ โอ้โห อย่างหล่อ ส้มล้อดำอย่างเฟี้ยว กับล้อ วี เอฟ ศูนย์สามสอง ขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิมนี่วันนี้สองชุดเลยนะฮะล้อ vagewheel Flow Forming เต็มระบบ Flow Forming เต็มระบบ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กับล้อรุ่นใหม่ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ เรื่องรายอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนผมบอกเลยนะครับ แต่ว่าความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง ต่อไปเราจะเน้นล้อที่มีคุณภาพ ล้อที่มีความปลอดภัยในการใช้งาน แล้วก็เพิ่มสมรรถนะ เพิ่ม performance ในการขับขี่เป็นหลักสำหรับลูกค้านะครับ ที่มาใช้บริการที่ฟ้าเจริญยางยนต์จะได้ล้อที่มีความมาตรฐานสูงนะครับ แล้วก็ในเรื่องคุณภาพการขับขี่จะได้มั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ กับสินค้าของเราต้องเชื่อใจได้กับการรับประกันทั้งล้อเอ่ยยางเอ่ยของเราต้องมีรับประกันที่ดีนะครับอ่ะเรามาต่อที่ Ford Next Gen Ranger นะครับ ก็ detail รวมๆนะครับคันนี้ลูกค้าไม่อยากได้ยางใหญ่ ไม่อยากได้ยาง ที่มีเสียงดังนะครับ เราก็เลยแนะนำเป็นยางกึ่งสปอร์ตกับ Toyota Proxes Sport เอส ที สาม นะครับ เป็นไซส์ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ก็จะดูเรียบหรูดูดีนะครับ แต่แฝงด้วย detail สไตล์การ ดุดัน ความดุดันนะครับ ด้วยล้อสีดำด้านนะครับ เป็นรุ่น วี เอฟ ศูนย์สามสอง นะครับ ก็เป็นสเปค เก้า นิ้วนะครับ Offset บวก สิบห้า นะครับ ล้อไม่ล้นจากโป่งนะ และนี่ลูกค้ามีเพิ่มเติมการใส่โป่งใหญ่มาด้วยนะ ก็จะดูแลครับ ดูแบบ ไม่ยื่นไม่ล้นก็ดูเรียบๆดูดีนะครับ ไม่เนี่ยฮะ หุบขาดไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า เป็นผู้ใหญ่ใช้ก็โอเคกับสเปคประมาณนี้นะครับ ก็ใส่แล้วรอล้อชุดเดียวเฟี้ยวยันเงาบอกเลยครับ มาหาเราได้ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ คอยอยู่ที่ตรงนี้นะครับ คอยดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ ก่อนวันนี้จะจากไปนะครับ ก็ขออวยพรปีใหม่ให้ ทีมงาน ลูกค้านะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ ให้มั่งมีสีสุขนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ เฮงเฮงปังๆ ในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เขาเรียกว่าทำมาค้าขึ้น อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนนะครับ เดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดก็เดินทางไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับ กลับมาขนเงินขนทองกลับมานะครับ ให้มีความเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป วันนี้ลาไปก่อนกับ วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเราจะเดินไปหาความมั่งคั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะครับ ใครที่รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ใครที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก็ขอให้สำเร็จคิดสมอารมณ์หมาย ใครเล็งคนไหนไว้ก็ขอให้ได้ดังใจกายเฮ้ยไปไปตายละไปแล้วบ๊ายบายวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับฟ้าเจริญยางยนต์กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราวันนี้ลาไปก่อนนะครับและสุดท้ายก็ส่งท้ายด้วยสวัสดีปีใหม่ครับไปแล้วเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับ